ดาบพิฆาตอสูร ผีเสื้อปีกเดียว บทที่สาม ความลับที่บอกใครไม่ได้ ของคันโรจิ มิซึริ ครั้งแรกที่พบ ฉันก็อดคิดไม่ได้จริงๆว่า คนอะไรทำไมสวยได้ขนาดนี้ ผิวขาวผ่อง ในตาสีม่วงเป็นประกาย รูปร่างบอบบางน่ารักน่าทนุถนอมจนยากจะอธิบาย อ่อนโยนกับทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่มีเลือกปฏิบัติ แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับเป็นคนผสมพิษร้ายแรงถึงขั้นฆ่าอสูรได้ แข็งแกร่ง เฉลียวฉลาด น่าเอ็นดู สง่าผ่าเผย เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สุดแสนวิเศษโดยแท้ ถ้าได้สนิทสนมกันก็คงจะดี อย่างน้อยก็ต่างคนต่างก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน น่าจะคุยกันถูกคอได้ในหลายๆเรื่อง และก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ ตอนรู้เรื่องนั้นเข้า สมองของฉันน่ะถึงได้ขาวโพลน คิดอะไรอย่างอื่นไม่ออกเลย พ่อแม่ของท่านโคโจ ถูกอสูรฆ่าตายต่อหน้าต่อตา มิหนำซ้ำ ท่านคานาเอะซึ่งเป็นพี่สาว ก็ยังไม่แคล้ว ฮะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ชิโนบุจัง ฉันไม่รู้เลยจริงๆ คืออย่างนี้นะ ฉันน่ะตัดสินใจเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรเพื่อค้นหาผู้ชายซึ่งจะมาเป็นเนื้อคู่ครองรักน่ะ ผู้หญิงเราย่อมชอบผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองถูกมะ ประมาณว่าอยากให้เขาปกป้องน่ะ ชิโนบุจังก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมะ ถ้ารู้ก่อนก็คงไม่พูดประโยคพันนั้น ไม่พูดเหตุผลไร้สาระแบบนั้น หากรู้มาก่อนว่าอดีตที่ผ่านมาของชิโนบุเป็นยังไง ฉันน่ะจะไม่พูดเช่นนั้นออกไปแน่นอน ฮ่า ทำไมนะ ทำไมฉันถึงโง่เง่าปานนี้นะ ตอนฟังฉันพูด ชิโนบุจังจะรู้สึกยังไง ตอนนั้น ชิโนบุจังทำหน้าตาตกตะลึงเล็กน้อย ก่อนจะปั้นหน้าเป็นปกติ พร้อมกับตอบออกมาว่า เอ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสิคะ จากนั้นน่ะก็ทิ้งท้ายพร้อมรอยยิ้มว่าระดับคุณคันโรจิ ต้องได้เจอชายหนุ่มสุดวิเศษแน่นอนค่ะ เจ้าหล่อนน่ะต้องรู้สึกรังเกียจอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ดีไม่ดีอาจนึกโมโห จนทานคิดว่าไม่อยากอยู่กับคนไม่เอาไหนพันนี้ก็ได้ นี่ ชิโนบุจัง ฉัน ฉันน่ะนะ คุณคันโรจิดูแปลกไป โคโจชิโนบุเอียงคอเล็กน้อยให้เพื่อนร่วมงานที่มาปรากฏกายแบบกระทันหัน ที่นี่คือห้องพยาบาลภายในคฤหาสน์ผีเสื้อ ซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยของชิโนบุ ผู้ดำรงตำแหน่งเสาหลักแมลงทำหน้าที่คิดค้นวิจัยยาพิษสำหรับต่อกรกับอสูร รวมถึงให้การรักษาพยาบาลเหล่าสมาชิกที่ได้รับการบาดเจ็บจากการต่อสู้ ดังนั้นผู้มาเยือนคฤหาสน์หลังนี้แทบทั้งหมดจึงเป็นผู้บาดเจ็บ ทว่าเพื่อนร่วมงานนามอิงุโระโอบาไนกลับมาที่นี่ทั้งที่ไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดข่วนสักรอย มิหนำซ้ำพอเจอหน้าปุ๊บก็เปิดประเด็นเกี่ยวกับเสาหลักความรักคันโรจิมิซึริด้วยสีหน้าท่าทางขึงขัง แปลกยังไงเหรอคะ ทุกอย่างแปลกไปหมด เจ้าไม่สังเกตบ้างเหรอ อิงุโระจ้องมองด้วยสายตาแสดงความตำหนิเมื่อชิโนบุเอ่ยถาม งูซึ่งพันอยู่รอบคอก็พลอยแลบลิ้นเหมือนจะว่าตามผู้เป็นนาย งูตัวนี้ก็คือคาบุระมารุ สุนัข ไม่สิ งูคู่ใจของเสาหลักอสรพิษ อืม นั่นสินะคะ ชิโนบุใช้ปลายนิ้วชี้ลูบบริเวณริมฝีปากบนของตนเอง ระหว่างคิดย้อนถึงภาพบรรยากาศการประชุมรวมของเสาหลักครั้งล่าสุด ก็ไม่เห็นมีอะไรชวนให้สะกิดใจนะคะ เจ้าเอาลูกตาไปไว้ตรงไหน หรือว่าตาโตๆเกินจำเป็นนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นแค่รูโบบนไม้กระดาน เป็นแค่เครื่องประดับ หลังจากพูดด้วยถ้อยคำแสบสันจนพอใจแล้ว อิงุโระก็ถอนหายใจยาวเหยียด ชิโนบุพยายามอดกลั้นไม่สวนกลับว่า ฉันไม่ได้ส่งจดหมายพูดคุยกับคุณคันโรจิเหมือนคุณนี่คะ และเลือกตอบออกไปว่า แม้ต้องขอโทษจริงๆค่ะ พร้อมด้วยยิ้มหวาน ถึงแม้อสูรไม่โผล่ป้วนเปี้ยนอาละวาดยามกลางวัน แต่ก็ใช่ว่าเหล่าเสาหลักผู้แบกรับภาระหน้าที่สำคัญเหล่านี้จะมานั่งว่าง อันที่จริงแล้วต้องบอกว่าต่างคนต่างก็มีงานล้นมือด้วยซ้ำ การที่อิงุโระยอมละทิ้งการงานของตนเองเพื่อมาหาชิโนบุเช่นนี้ มันย่อมไม่ใช่ความครึ้มอกครึ้มใจหรือนึกสนุกแน่นอน มิหนำซ้ำ เห็นอย่างนี้ก็เถอะ แท้จริงแล้วอิงุโระก็เป็นคนรักพวกพ้องยิ่งกว่าใคร ถ้าอย่างนั้นน่ะ ลองบอกจุดที่รู้สึกผิดแผกไปจากปกติของคุณคันโรจิ เท่าที่คุณอิงุโระสังเกตเห็นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อิงุโระพยักหน้ารับด้วยท่าทีขึงขัง ทันทีที่ชิโนบุเอ่ยถาม และห้าสิบไม้ คะ ปกติยายนั่นกินขนมดังโกะเป็นร้อยไม้ แต่นี่กลับกินแค่ห้าสิบไม้ จะลองคิดดู คันโรจิคนนั้นกินขนมดังโกะของโปรดแค่ห้าสิบไม้ มันจะเป็นไปได้เหรอ ชิโนบุก้าวถอยหลังโดยไม่เจตนาเมื่อถูกอิงุโระทำตาขวางใส่พลางจ้องหน้าเขม็งทว่านั่นก็กลับยิ่งเป็นการเปิดทางให้อีกฝ่ายชะโงกหน้าเข้ามาใกล้ และที่สำคัญวิธีการตอบจดหมายที่ข้าส่งไปให้ก็ยังดูหมางเมินชอบกลตอบแค่สั้นๆง่ายๆเหมือนเป็นคนอื่นคนไกลกันเพราะอะไร มันน่าแปลกไหมล่ะ ทุกอย่างมันน่าแปลกไปหมด อาโออิคุณอิงุโระจะกลับแล้วจ้ะ ชิโนบุหันหลังให้อิงุโระส่งเสียงบอกผู้อยู่ด้านนอกห้องพยาบาลแล้วตามด้วย คุณอิงุโระคะ ทางออกอยู่ทางนู้นนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น อิงุโระยังคงพูดต่อโดยไม่แยแสคำประชดประชันของหญิงสาว ในการประชุมรวมเสาหลักคราวก่อนคันโรจิไม่ปลายตามองเสาหลักคนไหนเลย ไม่ใช่เสาหลักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะกระทั่งนายท่านก็ยังไม่ยอมมองด้วยซ้ำ คำบอกเล่าดังกล่าวทำเอาชิโนบุหันขวับกลับมา เสาหลักทุกคนล้วนยกย่องเทิดทูนนายท่านอุบุยาชิกิคางายะจากก้นบึ้งหัวใจส่วนกรณีของคันโรจินั้นต้องเรียกว่าหลงไหลเคลิ้มฝันในตัวนายท่านเลยด้วยซ้ำไป และเท่าที่ชิโนบุรู้ก็คือคันโรจิไม่มีวันโต้แย้งการตัดสินใจของนายท่านเข้าตำราชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ดังนั้นแล้วการที่คันโรจิหลบตาไม่กล้ามองแม้กระทั่งนายท่านจึงถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกอย่างยิ่ง แล้วก็ยังมีตอนที่โทคิโทเก็บผ้าเช็ดหน้าที่คันโรจิทำหล่นอีกพอจะส่งเสียงเรียกเพื่อส่งผ้าเช็ดหน้าคืนให้ เจ้าหลอนน่ะกลับสะดุ้งกระโดดตัวลอยแล้วก็รีบเดินจ้ำอ้าวเหมือนพยายามหนีอะไรสักอย่างอย่างนั้นน่ะ แปลกจริงด้วยค่ะ ตามปกติแล้วในสถานการณ์เช่นนี้คันโรจิจะต้องวิดวายใจเต้นตึกตักพร้อมกับกล่าวแสดงความรู้สึกขอบคุณแบบตรงไปตรงมาว่า ขอบคุณนะมูอิจิโร่คุง นั่นเป็นครั้งแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติของคุณคันโรจิเหรอคะ เปล่า ข้ารู้สึกว่าท่าทางเจ้าหล่อนน่ะดูแปลกๆมาตั้งแต่สิบสองวันก่อนนั้นแล้ว ชิโนบุไม่รู้ว่าตนควรตบมุกอย่างไรดีเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งระบุจำนวนวันแบบละเอียดยิบมาขนาดนี้ แต่หากคิดในอีกแง่หนึ่งนั้นก็หมายความว่าคันโรจิมีท่าทางผิดแผกจากปกติมาเกือบครึ่งเดือนแล้ว อย่างเนี้ย ชักน่าเป็นห่วง ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีอาการผิดปกติทางร่างกาย ข้าจะลองเรียบๆเคียงๆถามเจ้าตัวดูนะ ส่วนเจ้าเองอ่ะก็อย่าลืมคอยสังเกตด้วยอีกแรงล่ะเข้าใจหรือเปล่าโคโจ หลังจากสรุปปิดท้ายแล้วก็รอกระทั่งคู่สนทนาพยักหน้ารับปากอิงุโระซึ่งได้พูดในสิ่งที่ตนเองต้องการแล้วก็ลากลับไป ชิโนบุหย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้ห้องพยาบาลเมื่อได้อยู่ตามลำพัง เรื่องแค่นี้เขียนจดหมายฝากอีกาสื่อสารมาให้ก็ได้แท้ๆแต่นี่ถึงกับยอมเสียแรงเสียเวลามาเอง แสดงว่าจะต้องเป็นห่วงคันโรจิมากเอาการอยู่ เห็นแล้วก็ชวนให้อยากอมยิ้มขึ้นมาเหลือเกิน ให้ตายสิ พอมีเรื่องเกี่ยวกับคุณคันโรจิทีไร คุณอิงุโระเป็นต้องงุ่นง่านไม่รู้จะจัดการยังไงขึ้นมาซะทุกที หญิงสาวเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ถอนหายใจเบาๆ สมองหวนนึกถึงภาพดวงหน้าแสนน่าเอ็นดูของคันโรจิมิซึริ เสาหลักเพียงคนเดียวที่เป็นผู้หญิงเหมือนตน ชิโนบุจัง ชิโนบุจัง ผู้หญิงอายุมากกว่าเจ้าของรอยยิ้มสดใสที่ตามติดตนประหนึ่งลูกแมวน้อย ดวงตาทั้งสองข้างของชิโนบุ หรี่ลงเล็กน้อย ยามภาพเหล่านั้นหวนปรากฏในความทรงจำ กิ่งซากุระ บัดนี้ มีเพียงแค่ใบโยกไหว ยามสายลมนอกหน้าต่างพัดผ่าน